สดๆบทไม่มีนะคะวันนี้พบกับนิวหนวด เอ้าแต่ทำไมหน้าเกลี้ยงจอไม่มีหนวดแบบนี้ล่ะ แน่นอนกวางยืนยันว่าวันนี้พบกับนิวหนวดแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมาตามติดกับรายการนิว พาซ่าของพี่นิวหนวดของเรานะฮะนี่วันนี้อยู่ที่ location ที่จะถ่ายทำแล้วนะครับซึ่ง ถ้าเรามองมาจากตรงนี้นะฮะเห็นว่าตอนนี้เขากำลังนั่งประชุม brief อยู่กับโปรดิวเซอร์ของเรานะฮะพร้อมกับแขกรับเชิญที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนี่เดี๋ยววันนี้ทั้งวันนะฮะเราจะมาลองตามติดนะฮะว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำรายการนิว พาซ่ามีขั้นตอนการถ่ายทำยังไงบ้างนะครับแขกรับเชิญตอนนี้นะฮะเฉลยแล้วนะว่าเป็นพิ้งค์พลอย ปภาวดีนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้บีบกันก่อนนะครับนี่ เข้าข้างในได้ไหมฮะได้นะนี่ สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย สดๆไม่มีนะวันนี้
เป็น feel ใหม่จับร่างสร้างรัก
ฮะ
มีชื่อธีมด้วยอะคืออะไรอ่ะ
อย่างที่บอกต้นรายการว่าวันนี้สดๆไม่มีพบกับนิวหนวดจริงๆนะฮะเราไม่ได้โกหกคุณผู้ชมนะ
มาจริงๆมาจริงๆนะครับมาจริง
นี่
มาจริงๆมาแล้วนะครับก็วันนี้มาถ่ายนิว
ฮะ
พาซ่า หลังจากที่เธอเมาใช่ไหมว่าแบบว่ามีแขกรับเชิญใครมาบ้างก่อนหน้านี้
ขอ ใช่
มีใครคนแรกเป็นมิก
ฮะ
คนที่สองเป็น
ไหม
ไมค์คนที่สามเป็นเข้มนะฮะแล้วก็มายูโร
เข้ม ฮะ
แล้วก็มีนางงามไปแล้วนะฮะเป็นผู้เข้าประกวด Miss Thailand World วันนี้จะบอกว่านี่คือแขกรับเชิญที่เป็นนางเอกคนแรกของรายการ ต้องดีใจ
ซึ่งแต่ละคนพี่นิวคัดเลือกเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนโหเขาคิวเยอะมากเลยนะ
ง่ายๆเธอเอาผู้ชายมาก่อน
ฮะ
เธอไป checklist มาสิไม่เคยมีผู้หญิงมารายการนี้เลยนะ
ใช่
ฉันงงมากเพราะอะไรโปรดิวเซอร์พาผู้ชายเธอ คนจะพาว่านิวหนวดแบบนิวหนวดแบบไม่พาผู้หญิงมาเลยไม่ใช่เพราะว่าโปรดิวเซอร์เขา request ไงเธอต้องดีใจนะว่าเธอเนี่ย
ผมไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันแมนครับบอยบอยครับผมเหรอ จะบอยทำไมแล้ววันนี้นะจะบอกว่าคือธีมอ่ะจะบอกว่านิว พาซ่าเนี่ยเป็นรายการที่ เราจะคิดคอนเซปต์หรือว่าคอนเทนต์ตามแขกรับเชิญใช่ไหมอย่างมิกส่วนใหญ่ตอนนี้เขาอยู่เขาใหญ่ก็ไปเขาใหญ่อย่างพี่ไม้ก็จะเป็นธีมสิ่งที่เขากำลังแบบเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตก็คือแบบร้องเพลง
ฮะ กำลังอินอยู่เนาะอันนี้ ร้องเพลงเปิดร้านอาหาร
ทำร้านชาบูใช่ปะอย่างของเข้มก็จะเป็นธีมว่าแบบสิ่งที่เขารักก็คือคุณแม่กับจักรยานของพิ้งค์พลอยโจทย์ยากมาก
พี่บอก
เธอรู้ปะ
คุณไม่มีสิ่งที่รักเลยนะ
คือตอนที่คิดคอนเทนต์กันนะพิ้งค์พลอยฉันโทรหาคนรอบข้างเขาทั้งหมดเลยนะคือน้องพิงก็ชอบหลายอย่างอ่ะชอบนู่นชอบนี่ชอบแฟชั่นชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟชั่นก็เคยทำคอนเทนต์ไปแล้วแบบสตาร์แคมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ฮะ
เราก็เลยแบบมาคิดละว่า จริงๆพิงพลอยเนี่ยเขาเป็นคนแบบเราจะเห็นแบบนิ่งๆยิ้มสวยๆอะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ก็ได้ใช่ปะ
ลุกนางเอกมาเลยมาตรฐาน
นางเอก แต่วันนี้เราก็เลยตีมว่าพิงพลอยต้องหลุดกรอบนางเอกเขย่า นางเอกออกไป เป็นมาระบายอารมณ์
ฮะ
มาวีนมาโวยวายมาเคลี้ยงของมาแบบหลุดคอนเซ็ปต์ตัวเองตีมวันนี้
ฮะ
ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้มาระบายอารมณ์หนูก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ฮะ
ใช่ค่ะอยากเป็นของแล้วตอนนี้
นะพิงพลอยโกหกพลอยรู้ไหมตอนนั่งคุยบอกว่าแม่แต่ก่อนหนูมาตรงเนี้ยหนูมาเล่นสเก็ตบอร์ดมาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วบอกไม่เคยมา
ไม่มีว่ะ
ไม่มีแล้วเธอเขาเป็นฟิตเนสอะไรไปแล้ว
ไม่มีแล้วเหรออ๋อ
อันนี้ใกล้บ้านเขาด้วยนี่
ใกล้บ้านเขา
เราก็เลยเลือกโลใกล้บ้านด้วย
ถิ่นเขา ใช่แล้วไกลเราไงเพราะเรามา late ไง
ก่อนที่จะให้พิงพลอยเข้าไประบายอารมณ์ข้างใน
ค่ะ
อยากให้ลองซ้อมก่อนเบาๆเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็
ได้เลยเหรอสตาร์ทเลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวประมาณนี้นะอันนี้ได้ไหมคะ
ปกติระบายอารมณ์ยังไงเวลาพิงพลอยแบบเก็บกดอะไรมาในใจ
ค่ะ ก็อารมณ์เสียแป๊บเดียวค่ะเราก็หายเองอะไรอย่างนั้นเลย
เหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีแมวช่วยระบายอารมณ์
ไม่เหมือนพี่นิว
ไม่ฉันระบายตลอดเวลา ฉันโมโหตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่เก็บเลยระบายตลอด
ค่ะก็
อะไรอะ
ดีแล้วดีแล้วหนูจะได้วันนี้จะได้เรียนรู้แบบว่าวิธีระบายอารมณ์แบบใหม่บ้าง
ใช่แล้ววันนี้จะบอกว่าทุกเทปอะมีเซอร์ไพรส์นะ
ฮะ ฮะ
ตั้งตัวดีๆ
โอ้ย
เขามีโอ้ย
เกินไปเหรอ
น่ากลัวตลอดแต่ละที
อ๋อค่ะหนูรอ
อาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเตรียมตัวเลย
หนูอยากได้เป็นคน
อยากได้เป็นคนเอาแล้วพิงพลอย
แบบว่ามีเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
เธอมีละเธอมีป่ะล่ะเพื่อนสนิทอ่ะ
อ่ะได้เวลาแล้วนะฮะ
โอเคค่ะตอนนี้เราได้
โอเค
โอเคเอาไปครับ
เดี๋ยว
อันนี้คือของที่เราสามารถทำลายได้ คุณอยากทำลายอะไรฮะตรงนี้
หนูว่าหนูต้องเล่นของใหญ่ เอาที่หนูจับอยู่ตรงนี้เลย
นี่นะ
จะได้ดูแบบระเบิดอารมณ์ดีแต่ว่าอันเล็กๆมันดูแบบว่าไม่ยิ่งใหญ่ไงหนูต้องแบบอันใหญ่ๆอยู่แล้ว
ฮะ อันนี้จอเดียวนะฮะเรื่องที่อึดอัดในใจหายหมดเลย
จอเดียวก็คือโยนนี้เสร็จปุ๊บไม่มีแรงถ่ายต่อแล้วเพราะว่าน่าจะหนัก
ตื่นเช้ามาทำงานก็คือหัว
อุ้ย กระดานพัง กระดานยุบด้วยอะ คุณนิวเลย เป็นบ้าไปแล้วนะฮะ คุณนิวเหมือนเป็นบ้าไปแล้วนะฮะไม่ใช่แค่โมโหเลยนะตอนนี้ เย้ โห มีแต่คนแรงๆใช่
มีแต่คนแรงๆเลย
ไม่นะครับไม่ครับ
นี่แต่ว่าหลังจากอารมณ์พุ่งพล่านเมื่อกี้มาตัดอารมณ์ดีใจกับการได้ของรางวัล
ฟินสุดๆดูดิ
ใช่ไห
ฟินไหมฮะกับของรางวัลนี้
ม ฟินมากค่ะ
นี่เขายอมพูดความจริงเพื่ออันนี้เลย
ใช่นางเลือกที่จะพูดความจริงใช่ไหม
ฮะ
ถามไปว่ามีใครในใจนางตอบว่า
มีแล้ว
คืออะไร ความหมายของคนในใจเธอความหมายคืออะไรคือจริงๆมันก็คือวงกว้างมากเลยนะมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนซะทีเดียวหรือคนคุยหรืออะไรซะทีเดียวจริงๆความหมายของที่บอกว่ามีคนในใจคืออะไร
ก็แบบเรามีคนที่ชอบอยู่ในใจไง
อ่ะฝากพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับพี่ช่องอื่นลองถามหน่อยเวลาออกงานเพราะเราถามกันเองไม่ได้
ถ้าเกิดใครได้ดูนิวพาซ่าเทปนี้ไปนะฮะเห็นแล้วว่านิวหนวดก็มีเรื่องระบายในใจเยอะเหมือนกัน
ใช่หัว โมโหหัวหน้าอันนั้นน่ะล้อเล่นนะครับหัวหน้าฝากบอกก่อน
อันนั้นที่เป็นเรื่องล้อเล่น
เป็นคอนเทนต์เนี่ยที่ต้องคีย์บอร์ดอ่ะ
แต่ว่า
โปรดิวเซอร์ไม่ทำมา
คีย์บอร์ดเละกว่าทุกอย่าง
เนี่ยจะพิมพ์ข่าวเส้นทางบันเทิงยังไงดี
อันนี้เป็นภาพใช้
เป็นการแสดง ใช้เพื่อการโฆษณานะครับเราเล่นหยอกๆนะครับ
โอเคอ่ะพี่นิวฝากติดตามดีกว่ากับนิวพาซ่า
ได้ครับนิวพาซ่านะครับซีซั่นแรกก็เจอกันได้ครับทุกวันจันทร์ 18:30 น.ทางช่อง 7 HD นะครับโดยเฉพาะเทปหน้าเดี๋ยวพาพิ้งค์พลอยไปจอยอีกสนุกแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ความสุขแบบนี้นะฮะติดตามได้ในสดๆบทไม่มีนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 13:45 น.นะครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ